ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ มีความยินดีต้อนรับพี่น้องสู่รายการรับการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรนะคะ หลังจากเราจบค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ผ่านมาเป็นครั้งที่สามสิบแปดนะคะ และเราเรียกหลักสูตรที่เราเรียนรู้กันหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่เจ็ดนะคะ พี่น้องได้ เรียนรู้ผ่านมาอีกรุ่นหนึ่งแล้ว แต่กิจกรรมของนักศึกษาสถาบันวิชารามก็คือการส่งการบ้านของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไหนนะคะ มาร่วมกันส่งการบ้าน ความหมายของการส่งการบ้านคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเราเอาไปปฏิบัติ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ดิฉันดรนิตยาพรสุรสายค่ะ รองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย รองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามนะคะ มาขอรับการบ้านร่วมกับพี่น้องอีกหลายท่านนะคะ นำส่งอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนนะคะ อาจารย์ก็ติดตามฟังข้อมูลของพวกเราอยู่นะคะค่ะ ท่านต่อไปที่จะมาร่วมรับการบ้านกับเรานะคะ เชิญดรผุษดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทสถาบันวิชารามค่ะ ก็ยินดีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีนะคะ ก็ยังมีนักศึกษาสถาบันวิชารามรุ่นใหม่ๆที่สมัครมาแล้วแต่ยังไม่สอบสัมภาษณ์นะคะ วันนี้ค่ะช่วงเวลานี้นะคะ ก็แจ้งความประสงค์ยกมือได้นะคะ และ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่โอกาสดีมากๆเลยนะคะ หลายคนใช้เหตุการณ์ในการที่จะปฏิบัติธรรมให้เจริญยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการช่วงทบทวนชีวิต แล้วก็นำเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่ะมาแบ่งปันค่ะ ก็ยินดีนะคะ ที่จะได้รับฟังจากท่านค่ะ
ค่ะ ต่อไปพบกับพี่เรือนแก้วค่ะ เชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ เรือนแก้วสว่างวงนะคะ ชื่อทางธรรมแก้วเย็นศีลค่ะก็เข้ามาอยู่ในพวทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะปัจจุบันก็ร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็
เมื่อก่อนเป็นอะไรคะ
เป็นนักศึกษาวิชา
ปัจจุบันแข็งแรง
เมื่อก่อนเป็นมะเร็งค่ะเมื่อก่อนเป็นมะเร็งนะคะ
ค่ะ
เป็นมะเร็งรังไข่ระยะสามนะคะก็ตัดสินใจเข้ามาดูแลแบบแพทย์วิถีธรรมตอนนี้แข็งแรงดีค่ะก็เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรเจ็ดปีชั้นปีที่ห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่เรือนแก้วช่วยเรื่องของทะเบียนต่างๆนะคะ ก็เป็น เมื่อก่อนก็ทำงานผู้บริหารแบงก์มานะคะ เรามีผู้บริหารแบงก์มาทำทะเบียนช่วยนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เรายังมีพี่น้องจิตอาสาจากตัวแทนจากพี่น้องเครือข่ายภาคใต้นะคะ มาร่วมรับการบ้านด้วยนะคะ เชิญพี่โสภาหนำคอกค่ะ พี่โสภาช่วยแนะนำตัวเองกับพี่น้องด้วยค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ชื่อโสภาหนำคอกอายุ หกสิบห้า ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ การศึกษาทางโลกก็จบพยาบาลค่ะ การศึกษาทางธรรมตอนนี้ก็จบอริยปัญญาตรีเจ็ดปีจากสถาบันจากสถาบันวิชารามค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอริยปัญญาโทปีที่สองอยู่ค่ะ รู้จักแพทย์วิถีธรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ โดยโรคทางกายก็ทุกระบบค่ะ ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นโรคทางใจด้วยจนจนได้มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะ ถึงได้รู้ว่าอ๋อ จริงๆแล้วคือโรคทางกายที่เป็นนั้นมันเกิดจากมะเร็งในอารมณ์ของเรานี่เอง ตอนนี้ก็สภาวะทั่วไปก็เข้าสู่ปกติค่ะ ก็เบากายสบายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขค่ะ ค่ะ ขอแนะนำตัวแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่โสภาหนำเข้าพี่โสภาเป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่เพิ่งสมัครเรียนวิชารามอยู่ปีสองนี่รุ่นพี่ของพี่น้องไม่นานนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่โสภามาร่วมบำเพ็ญกับเรานานแล้ว แต่ตอนนั้นยังอยู่ในระบบราชการอยู่ พอเกษียณมาก็มาเป็นนักเรียนด้วยนะคะ แต่ว่าการบำเพ็ญเนี่ยได้บำเพ็ญในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่พี่โสภาอยู่นะคะ ช่วงที่ทำงานอยู่ก็คือเป็นพยาบาลแพทย์วิถีธรรมด้วยนะคะ เป็นพยาบาลจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมในพื้นที่ด้วยค่ะ ก็ อาจจะมาร่วมแลกเปลี่ยนกับพวกเราด้วยในช่วงของการรับการบ้านนี่นะคะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีน้องกุ้ง น้องกุ้งยกมืออยู่เนี่ย น้องกุ้งยังไม่ได้โคโฮสเหรอคะ หรือว่าน้องกุ้งจะส่งการบ้านคะแต่มาแนะนำตัวเองกับพี่น้องก่อนนะคะอ๋อนี่น้องกุ้งอีกคนหนึ่ง
ยังไม่ได้การบ้านค่ะพี่นิดหน่อย
เชิญค่ะ
เอ้ยยังยังไม่ได้
อ่า
co-host ค่ะ มันมีสอง
อ่ายัง ค่ะมีสองเครื่องค่ะตอนนี้เชิญแนะนำตัวกับพี่น้องกันค่ะเดี๋ยวก็ ค่ะได้แล้วโคโฮสเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อประภัสสรวาลีค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันอยู่กรุงเทพนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษา เอ่ออริยปริญญาตรีชั้นเข้าชั้นปีที่เจ็ดในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วก็ เดิมก็มีหลายโรคอะค่ะ ที่เป็นหนักๆแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยแบบต้องวางร่างวางขันก็คือแบบได้ยินเสียงในหัวค่ะ ปัจจุบันโรคก็หายหมดนะคะ และเดิมก็คิดว่าชีวิตเนี่ยแบบ มันเหมือนกับว่าตัวเองเป็นคนดีอะค่ะ แต่ทุกข์อยู่ตลอดเวลาค่ะ เวลาไป เอ่อไปถือศีลไปสมาธิ เวลาไปนั่งสมาธิอะค่ะ ออกจากสมาธิโอ้โหเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ กลับมาก็น่ารักเป็นคนน่ารักอะค่ะ แต่อยู่ได้ไม่กี่วันนะคะ ไม่รู้นางมารมาจากไหนอะค่ะ เข้าสิงอะค่ะ แต่พอเข้ามาเรียนรู้เอ่อวิชาจากอาจารย์หมอเขียวอะค่ะ ก็เลยรู้ว่าจริงๆเนี่ยค่ะ ที่เราคิดว่านางฟ้ามาตลอดอะค่ะ มันไม่ใช่อะค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะน้องกุ้งก็ช่วยเรื่องของการบันทึกข้อมูลนะคะบันทึกข้อมูลก็คือสรุปจากพี่น้องพูด ย่อๆนะคะร่วมร่วมกับพี่เรือนแก้วด้วยนะคะช่วยช่วยกันทำข้อมูลนี้แล้วทีนี้พอเสร็จจากการที่เราส่งการบ้านเสร็จน่ะ ก็แชร์เข้าไปให้พี่น้องได้ดูอยู่นะคะบางท่านอาจจะพลาดบาง บางช่วงที่เพื่อนส่งการบ้านแล้วเราไม่ได้อยู่ดูเลยจะให้กลับไปย้อนดูย้อนหลังก็อาจจะไม่สะดวกพี่น้องสามารถอ่านสรุปย่อที่ น้องกุ้งและก็พี่เรือนแก้วช่วยกันทำนี้ได้นะคะก็เป็นเป็นอีกข้อมูลหนึ่งของการสื่อสารที่ให้พี่น้องได้ได้ติดตามย้อนหลังได้ค่ะค่ะใน ช่วงนี้นะคะมีพี่น้องทางเครือข่ายภาคกลางนะคะกิ่งแก้วมาร่วมรับการบ้านกับพวกเราด้วยเชิญค่ะ เปิดไมค์ไม่ได้ใช่ไหมคะได้เป็นโคโฮสหรือยังคะ อ่ารับ อ่ากดก่อน
อ่าได้แล้วค่ะ
ค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมพี่น้องเอ่อผู้ใฝ่หาผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะกิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะ ชื่อทางธรรมประทีปบุญค่ะ เพื่อนๆเรียกเมย์ค่ะ ก็รู้สึก ยินดีมากนะคะที่ได้มาต้อนต้อนรับนะคะการบ้านของพี่น้องในแต่ละ แต่ละแต่ละชั้นแต่แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละหลักสูตรเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมีพี่น้องแต่ละหลักสูตรเข้ามาส่งการบ้านเลยค่ะเมเมจบอริยปัญญาตรีค่ะกำลังศึกษาอริยปัญญาโท ของสถาบันวิชชารามอยู่ค่ะเป็นอดีตผู้ป่วยที่ใช้วิถี ใช้ยาเก้าเม็ดนะคะแล้วก็วิถีชีวิตพอเพียงของแพทย์วิถีธรรมค่ะทำให้ชีวิต อยู่ด้วยความ มีความสุขนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความประหยัดเรียบง่ายในท่ามกลาง ในในท่ามกลาง ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้เรียนรู้ศาสตร์นี้ค่ะมันเป็นศาสตร์แห่งการพึ่งตนแล้วก็ช่วยคนจริงๆค่ะ
ค่ะ เราจะทยอยแนะนำตัวกับพี่น้องในกรณีที่พี่น้องมาร่วมรับการบ้านเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ แต่ในเบื้องต้นนี้ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ขอชี้แจงเพิ่มเติมในวันนี้เรามี เรื่องราวของการรับการบ้านที่มีหัวข้อเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะ ส่งในหัวข้อที่เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยค่ะเพื่อที่เราจะได้นำไปใช้ในการที่จะเผยแพร่ต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งพี่น้องว่ามีหัวข้ออะไรบ้างเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้เราเห็นพี่ตัวนะคะ พี่ตัว เพชรแก่นพุทธ จากอเมริกาเครือข่ายต่างประเทศนะคะ ค่ะ เชิญพี่ตัวค่ะ ค่ะ พี่ตัวลองเปิดไมค์ใหม่ดูค่ะ ค่ะ ได้นะคะ
เริ่มทำสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุภาพทุกท่านครับ ผมตัวเพชรแก่นพุทธจากสหรัฐอเมริกา เป็นจิตอาสาส่วนปางในบนหกต่างประเทศ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นนักศึกษาอริย ปัญญาตรี ของสถาบันวิชชารามปีที่เจ็ดนะครับ ก็ได้เข้ามาร่วมรับการบ้านของพี่น้องชาวต่างประเทศ และก็เป็นตัวแทนของ ศูนย์ป่านาบุญหกต่างประเทศนะครับ ก็มีความยินดี ที่ได้เข้ามาร่วมกลุ่ม ครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมของการที่พี่น้องที่ทีมตัดต่อวิดีโอจะมาร่วมบันทึกรายการกับพวกเราด้วยนะคะค่ะ สำหรับที่จะแนะนำพี่น้องว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถที่จะร่วมส่งการบ้านในหัวข้อที่เพิ่มขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวขอ ขอแชร์ ขอแชร์สกรีนข้อมูลนี้ก่อน วันนี้ทุกหลักสูตรสามารถที่จะ เพิ่มเติมหัวข้อที่จะส่งได้นะคะ เพราะว่า เรามานับว่าวันนี้ถือว่าเป็น ช่วงสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราจะส่งการบ้านกันในช่วง สี่ วันต่อไปนี้นะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะลาจากเราไป แล้วเราก็จะไปพบกันใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งก่อนที่จะจากไปเราก็เลยมีหัวข้อที่เพิ่มขึ้นสำหรับพี่น้องที่จะมาส่งการบ้าน พี่น้องสามารถเลือกหัวข้อ ที่เพิ่มได้นะคะ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ เอาที่มุมที่ท่านเข้าใจเลยนะคะ ว่าท่านเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตของท่านเปลี่ยนอย่างไร ที่เกี่ยวข้องกับการเข้ามาเรียนรู้กับแพทย์วิถีธรรม หรือการนำความรู้จากแพทย์วิถีธรรมไปเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดของท่าน และทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะคะค่ะ นี่คือหัวข้อที่หนึ่งนะคะ สามารถที่จะเพิ่มเติมมาตอบได้ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ อยู่อย่างไรให้รอดในสถานการณ์โควิด ก็จะมีพี่น้องอ่าที่มีประสบการณ์และประทับใจกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่ออยู่ให้รอดในช่วงสถานการณ์โควิด จะมาร่วมแบ่งปันก็ได้นะคะ เลือกหัวข้อนี้ร่วมแบ่งปันก็ได้ค่ะ หรือว่าหัวข้อที่สามค่ะ เคล็ดวิชาการทำกสิกรรม แต่ละท่านมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษ ก็ได้นะคะ บางท่านจะมีองค์ความรู้ของการทำกสิกรรมที่มีเรื่องราวที่ แบบพิเศษพิเศษเป็นเทคนิคที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้นะคะ ก็เอามาแนะนำได้ ซึ่งผู้ที่จะแนะนำเคล็ดวิชาการทำกสิกรรม นี้จะไม่ใช่เฉพาะผู้เชี่ยวชาญการทำกสิกรรมนะคะ ผู้ที่ทำกสิกรรมได้ไม่ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็มีวิธีที่จะทำง่ายๆก็สามารถที่จะ นำเสนอหัวข้อนี้ได้นะคะ หัวข้อที่สี่ค่ะ กสิกรรมเพื่อการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีล นี่คือหัวข้อที่พวกเราได้มีการทำเรื่องของการแบ่งปันนะคะ การแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ก็สามารถที่จะมานำเสนอได้ การแบ่งปันกิ่งพันธุ์หรือเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งปันเรื่องที่จะไปเอื้อในการทำกสิกรรมก็สามารถนำเสนอได้นะคะ และอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ หัวข้อทุกข์หายฉับพลัน นี่พี่น้องก็เคยเคยทำอ่ะเคยทำการส่งการบ้านในหัวข้อนี้กันแล้วนะคะ คิดอย่างไรนี่แหละค่ะ เป็นเรื่องของความคิดเช่นกันนะคะ ความคิดที่แบบที่สัมมาปัญญาที่พาพ้นทุกข์ พอมีปัญญามาเนี่ยทุกข์หายฉับพลันเลยนะคะ พี่น้องก็เอามาแบ่งปันได้นะคะ หัวข้อที่สี่ อ่าเรื่องของการแบ่งปันกสิกรรมเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์ต่างๆนี้ แล้วก็หัวข้อที่ห้าทุกข์หายฉับพลันนี้ พี่น้องก็เคยได้มาร่วมส่งการบ้านกันแล้วนะคะสำหรับหัวข้ออื่นๆที่เป็นห้าหัวข้อที่เราเคยอ่า เป็นหัวข้อที่เราทำเป็นประจำก็ยังส่งได้เหมือนเดิมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่นกเรือนแก้วจะอ่านให้ฟังนะคะ อยู่ที่ข้างหลังพี่นกเรือนแก้วนะคะ หัวข้อที่เราส่งกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะเดิมเราก็จะมีหัวข้อในเรื่องของเอ่อการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกคือ หนึ่ง คบและเคารพมิตรดี สอง มีอริยศีล สาม ทำสมดุลร้อนเย็น สี่ พึ่งตน ห้า แบ่งจะแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ อันนี้เราก็ถือว่าเป็นหัวข้อหลักที่เดิมนี่เราให้ส่งการบ้านตามหัวข้อนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็น หัวข้อที่เราจะร่วมส่งการบ้านกัน ซึ่งพี่น้องที่ฟังในวันนี้อาจจะบอกว่าโอ้มีหัวข้อที่เราอยากจะส่งอยู่นะ แต่ว่า วันนี้ขอส่งเรื่องนี้ก่อน แล้วจะส่งในวันถัดไปก็ได้นะคะ ท่านหนึ่งสามารถส่งการบ้านหลายรอบได้ เรามีเวลาอยู่สี่วันนี้แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาทองของพวกเราเลยนะคะ ที่จะมา นำสิ่งที่เราปฏิบัติ แล้วก็เอามาแบ่งปันกับหมู่กลุ่มของเรา เรามีพี่น้องที่มาร่วมรับฟังเรื่องราวของเราอยู่นะคะ แล้วเราก็จะมาแบ่งปันกันเป็นพลังเหนี่ยวนำเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ในช่วงต้นนี้นะคะ มีพี่จุฑามาศนะคะ จากอาจจะมาร่วมส่งการบ้านท่านแรกนะคะ สำหรับท่านอื่นๆยกมือตามกันมาได้เลยนะคะ เชิญค่ะ